ครับผมสวัสดีครับบ่าวสงกรานต์เนาะ มื้อนี้ผมเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับในทางเพจ น้องใหม่ที่ซี่หรือว่าเพจใดเนี่ยเนาะจำบ่ได้เข้าไปเบิ่งในเฟซเนาะมื้อนี้เนาะ เห็นเขาเจ้าลงว่า กลุ่ม 4เนาะที่บินวันที่22นี่ ติดเชื้อโควิดว่าซั่น <laughs> อันนี้ผมก็บ่รู้ว่าจะเป็น เรื่องจริงหรือบ่จริงจั่งใดเนาะอันนี้ก็ สิมาเว้าเรื่องนี้แหละครับคือว่า มัน ผมคิดว่ามันสำคัญอยู่เดะเนาะมันสำคัญอยู่ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเนาะ คือว่าก็สิว่าจั่งซั้นนี่ มื้อที่ผมไปสัมภาษณ์กับตรวจ โรคเนาะตรวจสุขภาพเนาะ เป็นมื้อเดียวกันกับที่ กลุ่ม4นี่เขาเจ้าไปตรวจโควิดคือกันเนาะ คือว่า ก็นั่ง อยู่ในโรงอาหารนำกันเนาะครับเนาะ เมื่อเกิดเรื่องจั่งซี้ขึ้นก็เลยอยาก มา บอกให้พี่น้องรุ่นหลังเนาะสำหรับคนที่สิเดินทางไปตรวจสุขภาพเนาะได้ฟัง เนาะครับเนาะถ้ามันเป็นความจริงเนาะ ก็คือว่า <coughs> มื้อที่ไปตรวจสุขภาพนั่นมื้อนั้นเป็นมื้อที่ กลุ่มที่สี่เขาเจ้าเนาะกลุ่มที่สี่เขาเจ้าที่สิบินวันที่22เมษายนเนาะ ก็ไปตรวจมื้อเดียวกันกับพวกผมเนาะคือว่าพวกผมตรวจสุขภาพแต่ว่าเขาเจ้าตรวจโควิดจั่งซี้ ก็นั่งอยู่ใกล้กันเนาะมันก็แออัด บ่าวสงกรานต์ก็ว่า มันก็คนหลายเนาะครับเนาะนั่งอยู่ในโรงอาหารเนาะครับนั่งอยู่ในโรงอาหารน้อยน้อยเองเนาะ คนเป็นร้อยนะครับคนเป็นร้อย แต่ว่าเพิ่นบอกว่าในโพสต์เพิ่นบอกว่า ตรวจอยู่ไทยนี่ ตรวจอยู่ไทยบ่พ้อนะครับตรวจอยู่ไทยบ่พ้อแต่ว่าไปตรวจอีกเทื่อหนึ่ง อยู่อิสราเอลเนาะไปพ้อว่าติดเชื้อเนาะผู้หนึ่ง แล้วบัดทีนี้เขาเจ้าว่าให้ตรวจใหม่เบิดนะครับให้ตรวจใหม่เบิดเขาเจ้าว่า อันนี้มันก็สิเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการเสียเวลาเจ้าของอีกเนาะ เทิงบ่ได้เฮ็ดงานแล้วก็เทิงสิได้ไป รักษาตัวอยู่พู้นอีกเนาะครับเนาะอันนี้ผมก็อยากฝากนะครับอยากฝากถึงพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ที่สิเดินทางไปตรวจโรคนะครับก็คือผมว่านะครับก็คือผมบอกล่ะ ว่า ให้ป้องกันเจ้าของไว้นำนะครับให้ป้องกันเจ้าของไว้นำ ใส่หน้ากาก อนามัยเนาะแล้วก็ พกเจลล้างมือไปนำนะครับเนาะ เอาไว้ถ้า ฉีดเอาไว้ถ้าฆ่าเชื้ออิหยังจั่งซี้เนาะ ป้องกันเจ้าของไว้เนาะครับ เพราะว่าเราบ่รู้เนาะ เพราะคนมันมาหลายเนาะ คนมันมาหลาย คนมันเกือบสิทั่วประเทศเนาะ มาแต่ทางใดแหน่เนาะครับเนาะ แต่เขาเจ้าว่าตรวจอยู่ไทยนี่ตรวจบ่พ้อครับ แต่ว่าไปตรวจอยู่พู้นพ้อเนาะครับเนาะ ถ้าไล่จากมื้อเบิ่งแล้วนะครับ ถ้าไล่จากมื้อเบิ่งแล้ว ไปตรวจพร้อมกับผมนี่ สมมุติไปตรวจวันที่ 19 เนาะ ก็ 20 21 22 เนาะ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อนะครับ หลังจากมื้อตรวจเนาะ หลังจากวันที่ 19 ไปเนาะ 3 มื้อเขาเจ้าได้บินนะครับ 3 มื้อเขาเจ้าได้บิน ถ้าไล่เบิ่งจากนี้แล้ว ถ้าว่าตรวจอยู่ไทยบ่พ้อเนาะ ก็คือตรวจนั่นก็คือวันที่ 19 เนาะ หลังจากนั้น 3 มื้อครับ หลังจากนั้น 3 มื้อ ถ้าเป็นความจริงเนาะ มันก็จักสิไปติดมานำไผแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ อันนี้ตามผมคาดเดาไว้เนาะ ก็ว่าสำหรับผมก็คิดว่าอาจสิไปเลี้ยงส่งกันแหน่จั่งซี้เนาะครับเนาะ เลี้ยงส่งกันแหน่ ฉลองกันแหน่เนาะครับ ได้มื้อบิน ได้มื้อนั้นเนาะ ก็สิมีดื่มมีหยังกันแหน่ ธรรมดาล่ะครับ คนที่ไปเฮ็ดงานเมืองนอกเนาะ มันก็ต้องดื่ม มันก็ต้องฉลองกันแหน่อยู่แล้วเนาะ มันก็ต้องมีบ้างนะครับเนาะ แต่ว่าบางเทื่อเราบ่รู้เนาะว่าติดมาแต่ไส ติดมาได้จั่งใดเนาะครับเนาะ อันนี้ก็อยากฝากถึงนะครับ พี่น้องที่สิเดินทางไปตรวจสุขภาพเนาะครับเนาะ อยากฝากไว้นำนะครับ ดูแลเจ้าของไว้นำนะครับ ป้องกันไว้นำ ฉีดแอลกอฮอล์ ถ้ามีก็พกแอลกอฮอล์พวกเป็นสเปรย์ไปนะครับเนาะ พวกสเปรย์ไป คันยามมันก็ฉีดนะครับ ฉีดมือ ล้างมือดู๋ๆ นะครับเนาะ ป้องกันเจ้าของไว้นำนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สั้นๆ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ บ่มีหยังหลาย ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ก็ฝากติดตามบ่าวสงกรานต์ทาง YouTube นะครับ บ่าวสงกรานต์ลูกอีสานบ้านเฮาเนาะ กับทางเพจของบ่าวสงกรานต์นะครับเนาะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้นำนะครับเนาะ ผมสิมีข่าวสารอิหยังที่ว่าเป็นข่าวสารดีๆ สำหรับพี่น้อง TC เนาะ อาจจะได้มาแจ้งมาบอกมากล่าวกันไว้ให้ได้รู้ให้ได้ทราบนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ